สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระวัฒน์เตือนฉีดไฟเซอร์ยังติดเชื้ออินเดียกลายพันธุ์เอาไม่อยู่ปัญหาต่อไปศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงประเทศอิสราเอลฉีดไฟเซอร์ทั้งประเทศยังเจอติดสายพันธุ์อินเดียว่าอย่างที่เคยคุยกันครับไตรมาส สามทับสี่ อาจจะต้องฉีดใหม่อิสราเอลฉีดไฟเซอร์ทั้งประเทศไปแล้วยังเจอติดสายพันธุ์อินเดียเครดิตข่าวรวบรวมและเขียนจากอาจารย์เฉลิมชัยทั้งหมดครับน่ากังวลอิสราเอลพบผู้ฉีดไฟเซอร์ยังติดโควิดสายพันธุ์อินเดียได้รวดเดียวสี่รายจากการที่ประเทศอิสราเอลเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกในการที่สามารถจัดหาวัคซีนและเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนซึ่งมีจำนวนพลเมืองทั้งสิ้น เก้าจุดหนึ่งเก้า ล้านคนได้สำเร็จจนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่กล่าวคือสามารถฉีดวัคซีนให้กับคนอิสราเอลครบเข็มที่สองได้ ห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านคนคิดเป็น ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฉีดวัคซีนรวมนับคนที่ได้เข็มเดียวด้วยได้มากถึง หกสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้สถานการณ์ของประเทศอิสราเอลซึ่งใช้วิธีผ่อนหนักผ่อนเบามาโดยตลอดเพื่อหล่อเลี้ยงให้ระบบเศรษฐกิจเดินหน้าไปได้และกับการที่ระบบสาธารณสุขต้องรองรับผู้ติดเชื้อจำนวนมากจนประเทศอิสราเอลมีผู้ติดเชื้อสูงเป็นอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลกคือติดเชื้อ แปดแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ด คนคิดเป็นเกือบร้อยละสิบของจำนวนพลเมืองและมีผู้เสียชีวิตมากถึง หกพันสามร้อยหกสิบสอง คนเมื่อมีวัคซีนเกิดขึ้นทางการอิสราเอลจึงต้องการจัดซื้อจัดหาโดยเร่งด่วนโดยยอมรับเงื่อนไขสองประการคือ หนึ่ง จัดซื้อด้วยราคาที่สูงกว่าราคาตลาดค่อนข้างมาก สอง ต้องยอมรับเงื่อนไขของบริษัทไฟเซอร์ในการจัดทำวิจัยทดลองขนาดใหญ่กับคนอิสราเอลอันหมายรวมถึงการทดลองฉีดในเด็กอายุห้าขวบขึ้นไปด้วยหลังจากที่ทางการอิสราเอลสบายใจมาได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งจากการเร่งระดมฉีดวัคซีนจำนวนมากถึงขั้นมีการประกาศให้ผู้ที่อยู่นอกบ้านสามารถถอดหน้ากากได้นั้นดูเหมือนความดีใจจะอยู่ได้ไม่นานแล้วเพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนกระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลได้รายงานพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียจำนวน สี่สิบเอ็ด รายเป็นต่างชาติ ยี่สิบเอ็ด รายคนอิสราเอลที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ สาม รายในจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดมีเด็กมากถึง ห้า รายแต่ที่สร้างความวิตกกังวลให้กับรัฐบาลอิสราเอลมากก็คือในรายที่ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียดังกล่าวมีอยู่ถึง สี่ รายด้วยกันที่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วประเด็นดังกล่าวสร้างความวิตกกังวลเป็นอย่างมากเพราะทางการอิสราเอลคาดหวังว่าเมื่อฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ครบ สอง เข็มจนได้ภูมิต้านทานแล้วน่าจะสามารถดำเนินการทุกอย่างได้ดีตามปกติทั้งการทำมาหากินการผ่อนคลายวิถีชีวิตและการท่องเที่ยวการนำเข้าส่งออกแต่แล้วก็มาพบไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียซึ่งถ้าทำให้ติดเชื้อเฉพาะคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ยังพอทำเนา แต่ถ้าสามารถฝ่าด่านคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วทำให้ติดเชื้อได้ก็ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวการแถลงข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นในวันเดียวกันกับที่ผู้บริหารของบริษัท ไบโอเอ็นเทค ซึ่งร่วมกับบริษัทไฟเซอร์กล่าวถึงความมั่นใจว่าวัคซีนของไฟเซอร์จะสามารถป้องกันไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียได้เพียงแต่ขอรอดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนแต่ในวันนี้วันที่ สามสิบ เมษายนห่างกันไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางการอิสราเอลก็รายงานว่าวัคซีนที่ฉีดให้ สี่ คนนั้นติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียไปแล้วและยังมีข่าวเพิ่มเติมอีกว่าทางการเวียดนามก็ตรวจพบผู้ติดไวรัสสายพันธุ์อินเดียอีกด้วยนั่นหมายความว่าประเทศเพื่อนบ้านของไทยคืออินเดียนับเป็นประเทศเพื่อนบ้านทางทิศตะวันตกมีบังกลาเทศและเมียนมากันอยู่กับประเทศเวียดนามทางด้านตะวันออกซึ่งมีลาวและเขมรกันอยู่ได้พบไวรัสสายพันธุ์อินเดียเรียบร้อยแล้วไทยจึงจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเพราะถึงแม้ว่าเราเร่งฉีดวัคซีนจนครบในสิ้นปีนี้ได้แต่ถ้ามีไวรัสกลายพันธุ์ที่วัคซีนเอาไม่อยู่ก็จะเป็นปัญหาต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ